กินข้าวกันทุกคนนี่เป็นผัด ผัดกะเพราหัวใจไก่กับไก่ผัดเมื่อวานจริงๆอยากกินแต่หัวใจไก่กับตับอะไรเงี้ยแต่ว่าตับหาซื้อไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวมิกกี้กินด้วยแล้วนางไม่กินนางไม่กินหัวใจไก่ไงนางไม่ชอบนะ <laughs> นางบอกรู้สึกแปลกๆที่ต้องกินหัวใจไก่อะไรเงี้ยนี่แดดส่องนะอันนี้อากาศดี แดดส่อง จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องการทำงานอะไรเงี้ยจริงๆมันมีเรื่องเหตุการณ์สนุกสนุกเยอะเลยนะแต่ว่ามันเหนื่อยอ่ะบางทีมันเหนื่อยเกินแบบมาถึงก็ยมอ่ะทำอะไรไม่ไหวก็เลยไม่อยากทำอะไรไม่อยากตัดคลิปไม่อยากทำอะไรอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ทำไม่ค่อยได้เล่าจริงๆแต่ละวันนะมีเรื่องราวแบบอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็เล่าเรื่องของวันนี้ก่อนเรื่อง Beratung อ่ะเรื่องเอ่อเวลาเราไปให้คำแนะนำคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยมันก็ต้องเอ่อเอาเอกสารไปนู่นนั่นแล้วก็ขับรถไปที่บ้านเขาใช่ไหมแล้วก็ไปถามพูดคุยว่าอาการช่วงนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สัมภาษณ์สัมภาษณ์ใช่ปะแต่คนที่เราต้องไปวันเนี้ยเรารู้จักเขาดีเพราะว่าเราต้องเอายาไปให้เขาเวลาเรามีเวรบ่ายอ่ะเราต้องเอายาไปให้เขาแล้วเขาจะมีลูกสะใภ้ลูกสะใภ้แซ่บมากแซ่บแบบแซ่บทำไมอ่ะแซ่บแบบแซ่บทำไมแบบแบบหน้าบึ้งตึงแล้วก็แบบแบบเชิดอะ <laughs> เชิดทำไมก็ไม่รู้อะไรเงี้ยมีครั้งหนึ่งเราไปครั้งแรกเราไปใช่ไหมเรามีกุญแจแต่กุญแจอะไขประตูรั้วไม่ได้ไขได้แต่ประตูในบ้านซึ่งเราไม่รู้เราก็พยายามไขข้างหน้าไขไม่ออกไขไม่ออกทำไงกดกิ่งกดกิ่งแล้วนางก็ออกมาใช้คำว่าแทบจะใช้คำว่าออกมาด่าได้เลยอะคือหน้าตาแบบจะกดกิ่งทำไมมีกุญแจอะแล้วมันกดเปิดข้างในได้ทำไมไม่ทำเหมือนคนอื่นเขาล่ะทำเหมือนคนอื่นเขาก็คือเหมือนเพื่อนร่วมงานเราที่เวลาไปถึงมันจะแบบเหมือนล้วงมือเข้าไปกดข้างในปุ๊บแล้วประตูมันก็จะเปิดได้ประตูรั้วก็จะเปิดได้อะไรเงี้ยซึ่งเอ้ากูไม่เคยมาแล้วกูจะรู้ได้ยังไงอะไรเงี้ยก็พูดดีๆก็ได้แต่โอ้โหแซบมาเลยเราก็ไม่พูดอะไรแล้วก็โอเคเดี๋ยวครั้งหน้าจะทำอะไรเงี้ยแล้วก็ไขประตูเข้าไปใช่ปะก็แค่นั้นแล้วก็ครั้งต่อไปเราไปอีกครั้งต่อไปเราไปอีกเราก็ทำกดประตูรั้วกดประตูรั้วแล้วก็ไขประตูเข้าไปแล้วพอพอไปถึงเราก็กลัวเขาตกใจใช่ไหมพออยู่ๆใครจะมายืนอยู่ในบ้านกูอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าแบบเออ Guten Abend อะไรเงี้ยแบบพูดดังๆให้ให้ทุกคนได้ยินจะได้ไม่ตกใจอ่ะจะได้รู้ว่ามีคนมาอะไรเงี้ยนางก็มาเลยครั้งหน้ากดกิ่งก่อนด้วยนะแซบมาเลยแบบเหมือนเหมือนให้กดกิ่งก่อนแล้วค่อยกดรั้วแล้วค่อยเข้าไปแล้วไขประตูอะไรเงี้ยแล้วนางก็แซบอีกแหละกดกิ่งก่อนด้วยนะครั้งหน้าก็มึงก็พูดมาครั้งแรกให้มันเสร็จสิว่าเออกดกิ่งก่อนแล้วก็เปิดประตูเข้ามาแล้วก็ไขประตูเข้ามานะอะไรอย่างเงี้ยก็พูดให้มันจบครั้งแรกพอกูทำอะไรผิดก็โกรธกูอีกแล้วกูจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเออจะต้องทำอะไรยังไงทำอะไรก็ไม่ถูกใจบางทีนึกอยากจะถามเหมือนกันว่าฉันต้องทำยังไงบ้างให้เธอถูกใจให้เธอพอใจอะไรแบบเนี้ยอยากถามเหมือนกันมีครั้งหนึ่งแซ่บเลยอีกครั้งหนึ่งก็คือปกติคนที่เราไปหาที่เราอยากไปให้เขาอ่ะเขาจะนั่งอยู่ห้องนั่งเล่นแต่วันนั้นเขาอยู่ในครัวซึ่ง พอเราเข้าไปถึงใช่ไหม เราเดินเข้าไป เราก็ทำเหมือนเดิมอะ เปิดประตูรั้วไขประตูเข้าไป แล้วก็เดินไปทางห้องนั่งเล่น เพราะเขาปกติเขาอยู่นั่งอยู่ห้องนั่งเล่นใช่ไหม แล้วนางก็บอกว่าเขาอยู่ในครัว แล้วก็ จื้อปากเนี่ย มึงจื้อปาก <laughs> มึงจื้อปากทำไม แล้วกูจะไปรู้ได้ไงว่าเขาอยู่ไหน ก็ทำเหมือนที่ทุกทำทุกวันเนอะปะ แบบเขาจะนั่งอยู่ห้องนั่งเล่นดูทีวีอะไรเงี้ย แล้วนางก็ <tsk> เนี่ย ไม่เข้าใจว่าทำไมคนเราถึง แล้วเราไปทำอะ เราไปทำงานนะ หมายถึงว่าเราไปทำงานเราเอายาไปให้อะไรเงี้ย ไม่ได้แบบว่า เขาไม่ได้เสียประโยชน์อะไรเลย อาจจะรำคาญมั้งหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย แบบ เอ้า มึงจื้อ จื้อปากทำไมอะ นี่ก็เลยเดินเข้า เออ เดินเข้าไปในครัวแล้วก็อะไรเงี้ย นางพูดอะไรนี่ก็อย่า อย่า อย่าแบบ เออ เดี๋ยวทำ เดี๋ยวทำอะไรเงี้ย เดี๋ยวครั้งหน้าทำนะ ครั้งหน้าทำนะอะไรเงี้ย แบบไม่ ไม่นี่ แล้วก็พยายามไม่ค่อยพูดกับนางเท่าไหร่ นางคงคิดว่านางน่าจะสัมผัสได้ว่าเราไม่อยากคุยกับนางแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่านางแบบไม่เป็นคนไม่น่ารักเลยอะ ไม่น่ารักเลยอะ แปลกๆ แล้วเวลาเราดูหน้านางเป็นอย่างนั้นวะ แต่ไม่ กิริยา จื้อปากนะ ไม่เกี่ยวกับหน้า จื้อปากก็คือจื้อปากนะ ไม่เกี่ยวกับหน้า งงว่าทำไมเราถึงแบบทำ แล้วเป็นคนเป็นเจ้าหน้าที่อะที่มาแล้วมึงมาจื้อปึงจื้อปากเป็นอะไรอะ เราไปทำงานอะไรเงี้ย แล้วไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเขาไม่ชอบต่างชาติ หรือเขาไม่ชอบเล เอ่อ เจ้าหน้าที่ หรือเขาไม่อยากให้ใครมาดูแล หรือเขาไม่อยากดูแล คนนี้เขาเป็นลูกสะใภ้ของ ของยายคนนั้นที่เราอยากไปให้อะไรเงี้ย แล้วประเด็นก็คือวันนี้เราต้องไป Beratung บ้านนี้ บ้านที่เหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมา บ้านที่จื้อปึงจื้อปากอะไรเงี้ย ปกตินางไม่เคยยิ้มให้เลย มีครั้งหนึ่งนางเหมือนนางยืนคุยกับเพื่อนบ้านอยู่หน้าบ้านอะไรเงี้ย อันนี้ก็ออกมาใช่ปะ ออกมาแล้วก็จะปิดประตูปกติใช่ปะ นางบอกไม่ต้องปิด แล้วก็ เบิร์นไปคุยกับเพื่อนข้างบ้าน งง งงว่าเชิดทำไม เลิศทำไม ทำไมเป็นขนาดนั้นอะไรเงี้ย แล้ววันนี้เราไปคุยใช่ปะ เราก็บอกหัวหน้าว่าโอ้ไม่อยากไปบ้านนี้เลยอะไรเงี้ย หัวหน้าบอกว่าให้ฟังข้างนี้แล้วให้ไหลออกไปอีกข้างหนึ่งอะไรเงี้ย หัวหน้าบอกว่าทำเป็นไหมอะไรเงี้ย อยากจะบอกว่าทำเป็นทำกับหัวหน้าประจำ <laughs> ฟังแล้วไหลออก ก็แหละสรุปก็คือไม่มีทางเลือกก็คือต้องไป ไปครั้งแรกกดกิ่ง แล้วยายก็ออกมาบอกว่าไม่มีใครอยู่เลย นี่ถามว่าลูกสะใภ้ไม่อยู่หรอ ไม่อยู่ไปทำงาน แล้วลูกสาวล่ะ ลูกสาวอยู่ไหม ไม่อยู่ ไม่มีใครอยู่ อยู่คนเดียว แล้วยาย ยายก็ตะโกนเรียกใครไม่รู้ข้างบน เหมือนตะโกนเรียกลูกสะใภ้อะว่าแบบเทสอะว่าอยู่ไหมอะไรเงี้ย สรุปก็คือไม่มีใครตอบ ยายก็ชะโงกออกไปดูรถ มีรถจอดอยู่หนึ่งคัน แต่เราไม่รู้ เราเห็นรถแต่ว่า คนเรามันก็ไปที่อื่นได้โดยที่ไม่ได้เอารถตัวเองไปนึกออกปะ เราคิดว่าเออไม่อยู่มั้งอะไรเงี้ย นี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมาใหม่นะ เดี๋ยวมาใหม่ เราก็โทรไปที่ โทรไปที่สำนักงานของที่ทำงานแล้วใช่ปะ เราก็บอกว่าเนี่ยเขาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย แล้วเราจะทำได้ไหม เพราะยายเขาก็เป็นแบบหลงๆบ้างอะไรบ้างเงี้ย ปูโรบอกว่าสำนักงานบอกว่าให้ขับไปอีกคนหนึ่งก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่ สักพักอีลูก อีลูกสะใภ้โทรหา โทรหาสำนักงานบอกว่าเขาอยู่บ้านนะ อะไรเงี้ย ให้มาใหม่อะไรเงี้ย นั่นแหละ แล้วเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นโดยที่แบบต้องเกิดกับบ้านนี้ด้วยนะ ต้องเกิดกับแบบว่าไปแล้วไม่เจอญาติ ต้องเกิดกับบ้านแซบด้วยนะ ปกติเวลาไปก็เจอญาติตลอดไม่เคยมีปัญหาเลย แล้วก็นั่นแหละ แล้ววันนี้เป็นครั้งแรกที่เห็นนางยิ้ม นางยิ้มให้ ยิ้มให้แบบแสดง ยิ้มแบบ <laughs> ยิ้ม นี่ก็แสดงเหมือนกัน <laughs> ต่างคนต่างแสดง และสุดท้ายใช่ปะ ตอนจบเราก็พูดว่าโอเค ถ้าไม่มีอะไรจะถามแล้ว ก็ไปแล้วนะ นางทำไงรู้ปะ ลุกไปเลย ลุกไปล้างจาน อ๋อ แต่ แต่นางอวยพรอยู่ นางบอกว่า เออ แบบ แบบขอให้ไม่ต้องทำงานเยอะนะ อะไรเงี้ย แล้วก็ลุกไปล้างจาน ลุกไปขัดซิงค์ เหมือน เหมือนประมาณว่ารอเวลานี้มานานแล้ว คือพูดเรายังไม่ทันลุกจากเก้าอี้เลย พูดว่า เออ แค่นี้นะ แบบ ถ้าไม่มีอะไรถามแล้วก็ให้แบบมีวันที่ดีอะไรเงี้ย นางก็ลุกเบิร์นไปขัดซิงค์เลยแบบ เหนื่อย มันมีคนแซบ อยู่ที่ไหนมันก็มีคนแซบ ไม่ใช่ว่าเราแซบได้อยู่คนเดียว คนอื่นเขาก็แซบเหมือนกัน แซบกว่าด้วยบางทีอะ จริงๆมีเรื่องอะไรเยอะเลย แต่ว่าบางทีมันไม่ได้มีอารมณ์ ไม่ได้มีโอกาสมาเล่าไง อร่อยมาก หัวใจไก่ number one